สวัสดีค่ะ จากมาลัยวังพยอมค่ะ วันนี้ก็เป็นอรุณสวัสดิ์นะคะ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าตรู่แบบนี้เลยนะคะ ก็พามาดูของสวยของงามนะคะ วันนี้ เพราะว่า วันนี้ เมื่อคืนฝนตกนะคะ นี่ ช่อนี้อย่างใหญ่เลยจ้า นี่ สวยไหมคะ ก็พามาดูใบไม้สวยๆงามๆ อันนี้ที่จะปักชำไว้ใหม่นะคะ ยังไม่มีเวลาจะปลูกเลย เริ่มต้นสูงอีกแล้วค่ะ อันนี้เพาะพริก พี่บัวไว้ ไม่ขึ้นเลยหรือว่าขึ้นมาแล้วหอยกินหมด เห็นกันจะๆเลยค่ะ นี่ ต้นเข้าพรรษาดอกสีขาว หอยทากนะคะ ขึ้นมากินถึงยอดเลยนะคะ กินดอกเลยนะคะ ลายกาจริงๆ และอย่างนี้จะเหลือไหมเนี่ย นี่ ตามใบนะคะ จังเลยนะคะ เล็กๆน้อยๆ อือนี่ ตัวเล็กๆเต็มเลยนะคะ ที่ใบ โอ้ยตายแล้ว นี่ ตัวเล็กๆน้อยๆเต็มเลย โอ้ แล้วจะเหลือไหมเนี่ย เอามาไว้ตรงไหนก็ไม่เหลือ นี่ ตัวนิดนี้ก็มีนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ โอ้ย ขึ้นถึงยอดเลยนะคะ ขนาดตัวเล็กๆ นี่ อันนี้ของพี่บัว ที่บอกว่าเป็นสีชมพูนะคะ อันนี้ของ ของป้าส้มนะคะ เริ่มออกดอกแล้วนะคะ ตะมุตะมิเชียว นี่ค่ะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นพริกกะเหรี่ยงของพี่บัวนะคะ ที่ว่าขึ้นมาสามต้นนะคะ ก็หวังว่าคงจะรอดแล้วนะคะ เดี๋ยวกลับมาแต่คัดแตงก็ จะย้ายลงกระถางดีกว่าเนาะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ นี่หอมพี่บัว เก็บไปกินตัดใบไปกินแล้วนะคะ ส่วนอันนี้เป็นของ พี่อ้อยนะคะ งามงาม นี่ค่ะ แต่อันนู้นไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะคะ กระถางนี้ เบแฉะเลยนะคะ ตอนนี้ก็พามาเดินนะคะ บรรยากาศในสวนนะคะ วันนี้พระอาทิตย์ไม่ขึ้นท้องฟ้ามืดนะครึ้มนะคะ เมื่อคืนห้าทุ่มฝนตก นี่ค่ะ วันนี้ก็พามาดู ถั่วของบ้านไร่วังพยอมนะคะ เมื่อคืนฝนตก หนักแต่ก็โจกเดียว อันนี้มะละกอเพลี้ยลงนะคะบ้านไร่วังพยอมตัดใบออกหมดเลยนะคะ เพลี้ยอ่อนถ้าฝนตกหนักๆก็จะทำให้เขา หลุดร่วงนะคะ แต่อันนี้ฉีดน้ำหมักไปแล้ว โห ยังเหลืออยู่เลยนี่ไง แสดงว่าฉีดไม่โดนใช่ไหมอะ เนี่ย สงสัยจะต้อง มาฉีดใหม่ ก็ฉีดได้พักเดียวฝนก็ตกนะคะ นี่ บรรยากาศ ส่วนอันนี้เป็นกระเจี๊ยบนะคะ กระเจี๊ยบเขียว เริ่มโตแล้วนะคะ แต่รู้สึกว่าจะใบหนา ใบหนาต้นหนาไปเดี๋ยวต้องถอนออก วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็พาเพื่อนๆมาดู ต้นไม้สวยงามแล้วก็พืชผักของบ้านไร่วังพยอมนะคะ นี่ถั่วฝักยาว ติดจันแล้วก็ติดฝักแล้วนะคะ บรรยากาศท้องทุ่ง ของคนในชนบทนะคะ อยู่กับไร่กับนากับสวนก็มีความสุข ตามอัตภาพนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ